เป็ดน้อยบัดดี้ไม่ขอโทษหรอก แม่เป็ดสอนเรื่องขอโทษทำคนอื่นโกรธเราต้องใส่ใจ ไม่ได้ตั้งใจนะจ๊ะขอโทษด้วยจ้ะพูดเป็นนิสัย ไม่ได้ตั้งใจนะจ๊ะขอโทษด้วยจ้ะเป็ดน้อยฟังแล้วส่ายหน้าไม่พูดดีกว่าไม่เห็นเป็นไร ไม่พูดคงไม่เป็นไรหรอก วันหนึ่งเพื่อนๆมาหาชวนเป็ดน้อยว่าไปเล่นกันไหม เป็ดน้อยบัดดี้มาเล่นด้วยกันนะ เป็ดน้อยตอบรับทันทีไปสิไปสิจะเล่นอะไร ตกลงเล่นวิ่งไล่จับเป็ดน้อยเริ่มนับเตรียมตัววิ่งไล่
จะนับแล้วนะ
วิ่งหนีกันเร็วทุกคน กระโจนหาเพื่อนทันทีดูสิดูสิเราจับเธอได้ เป็ดน้อยเล่นไม่ระวังชนเพื่อนอย่างจังหงายหลังล้มไป
โอ๊ย
เพื่อนเจ็บจนร้องไห้จ้าเป็ดยังเริงร่าเล่นใหม่เล่นใหม่
โอ๊ยเจ็บจัง
เล่นอีกเล่นอีกเอาอีกเอาอีก เพื่อนเพื่อนเริ่มพากันโกรธอยากให้ขอโทษสักหน่อยได้ไหม ไม่เล่นกับเด็กไม่ดีพากันเดินหนีทิ้งเป็ดน้อยไว้ เป็ดน้อยนึกขึ้นได้ว่าแม่เป็ดสอนมาควรทำอย่างไร
จะทำยังไงดีนะ
ทำผิดแล้วพูดขอโทษเพื่อนจึงหายโกรธคืนดีกันได้